สวัสดีครับ พบกับช่อง CIT channel กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแนะนำเป็นอุปกรณ์เสริมของ iPhone 13 นะครับ ไว้สำหรับประกอบเข้ากับ MagSafe นะฮะ จะเป็นอะไรไปดูกันเลย โอเคครับ หลังจากแกะบรรจุภัณฑ์ออกมานะครับ ก็นี่เลยนะฮะ ผมซื้อเจ้านี่มานะครับ ที่วางมือถือนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง iPhone 12 13 เลยนะครับ ที่มี MagSafe นะฮะ อันนี้เป็นของ Twelve South นะครับ รุ่นForte นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ดูแล้วก็ลองใช้งานจริงให้ดูนะครับ มาดูสาเหตุที่ผมซื้อมานะครับ คือ MagSafe ปกติครับ ถ้ามันมีรอยๆอ่ะคือมันชาร์จมือถือไม่ค่อยสะดวกครับ ผมก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มา เพราะว่าเวลาดึงมือถือขึ้น MagSafe มันก็จะติดมาด้วยนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาให้แบบล็อก MagSafe อยู่กับที่เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับองศามือถือได้ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับแบบเรานั่งเล่นคอมอยู่ก็อยากจะแบบปรับ adjust องศามือถือก็ทำได้นะครับ หรือไม่สามารถเอามา ชาร์จ AirPods ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันเลยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะมันมีหลายเจ้ามากนะครับ แบบที่มันมี MagSafe ในตัวด้วยเลยก็มีนะครับ แต่ปัญหาหลักๆนะฮะ ก็คือว่ามันไม่สามารถชาร์จ 15 วัตต์นะครับ เหมือน MagSafe จริงๆได้นะครับ แล้วก็มันมีอีกรุ่นน่ะของ Belkin อันนี้ผมก็สนใจเหมือนกัน แต่ผมลองซื้อตัวนี้มาลองดูก่อนนะครับ ตัวของ Belkin นะฮะ ก็สามารถชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพ 15 วัตต์ด้วยเลยเหมือนกันนะครับ ก็คือตอนนี้มันมีอยู่แค่ไม่กี่เจ้านะครับ หลักๆที่ผมเห็นก็แค่ Belkin นะครับ ส่วนใหญ่ บริษัทอื่นก็ชาร์จไม่ค่อยได้ 15 วัตต์นะครับ ผมก็เลยซื้อมาเป็นตัวแบบนี้เอานะครับ เพื่อที่จะมาประกอบเข้ากับ MagSafe นะครับ โอเค พอเปิดกล่องออกมาแล้วหน้าตาก็ดูดีพอสมควรนะครับ ก็จะมีเป็นคู่มือติดตั้งนะครับ ตรงนี้ พอเปิดออกมามันก็จะบอกวิธีติดตั้งขันสกรูอะไรให้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาติดตั้งให้ดูกันเลย ในกล่องนะครับ อย่างแรกนะฮะ ก็จะมีเป็นก้านนะครับ ไว้สำหรับใส่ MagSafe ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีสกรูตรงนี้ ส่วนฐานนะครับ อันนี้ฐานหนักหน่อยนะครับ ฐานจะทำจากสแตนเลสเลยนะครับ นะได้ยินเสียงเนาะ ก็คือมันก็ดีหน่อยนะครับ บางคนซื้อในเน็ตมาอาจจะแบบโคลงเคลงได้นะครับ เพราะว่าฐานมันเบานะครับ อุบัติเหตุก็อาจจะเกิดได้ เพราะว่าเราชาร์จมือถืออยู่แล้วแบบ เผลอไปโดนหรือไม่ยกมือถือขึ้นมาแล้วแบบฐานมันติดมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ เพราะว่า มันหนักมากเลยนะครับ โอเค วิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ เขาบอกว่าให้เสียบตรงนี้เข้าไปนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ขันสกรูนะครับ ขันสกรูเข้าไปข้างล่างอย่างนี้เลยนะครับ เขามีไขควงมาให้นะครับ โอเคครับ หลังจากเราขันสกรูลงไปนะครับ ก็คือติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันให้ดูเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันให้ดูนะครับ ว่าแท่นชาร์จจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมซื้อเป็น MagSafe แล้วก็เป็น Power Adapter มานะครับ 20 วัตต์นะฮะ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่า MagSafe นะครับ ถ้ามันจะชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพ 15 วัตต์นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ขึ้นไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นของ Apple นะครับ อย่างอันนี้ ผมซื้อของ Anker มาอีกอันนะครับ 20 วัตต์เหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้ผมว่ามันถูกกว่าแล้วก็เบากว่ามากเลยนะฮะ เดี๋ยวแกะให้ดูคร่าวๆก่อนเลยนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือ 20 วัตต์เท่ากันนะครับ แต่ขนาดแบบต่างกันมากเลยนะครับ ผมก็เลย ซื้อเพื่อพกพานะครับ อันนี้ก็ไว้ทิ้งไว้บ้านนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักกว่ากันเยอะเลยนะฮะ แต่มันชาร์จ 20 วัตต์เท่าๆกันเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับ ใครสนใจก็คลิกลิงก์กันดูได้นะฮะ โอเค ต่อมาแกะกล่อง MagSafe กันบ้างนะครับ 2 ตัวนี้จะไม่มีสติกเกอร์ Apple นะครับ เพราะว่ามันถือเป็น Accessory นะฮะ ผมชอบการแพ็คกล่อง Apple มากเลยนะฮะ ส่วนใหญ่เป็นกระดาษนะครับ แล้วก็แบบลงล็อกเป๊ะๆเลยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เป็น MagSafe มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหัวชาร์จ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบ MagSafe เข้ากับฐานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองติดตั้งให้ดูกันเลยนะฮะว่ามันจะยากแค่ไหนนะครับ วิธีติดตั้งก็คิดว่าง่ายๆนะครับ แค่เอามาใส่ให้ตรงรูเนี่ยครับ อาจจะออกแรงกดนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมขอ กดไปนะครับ โอเค ออกแรงก็พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับทำการบิดขึ้นมาสุดอย่างนี้นะครับ เพื่อที่ว่าสายจะได้ตึงตลอดเวลาเนาะ แล้วเดี๋ยว เราก็หักมานิดนึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็แหย่ตรงช่องตรงนี้นะครับ เขาออกแบบช่องไว้สำหรับเก็บสาย MagSafe นะครับ แล้วก็ออกแรงกดไปเลยนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ MagSafe เราก็เก็บอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เป็นร่องของมันนะครับ ก็จะเก็บสายเรียบร้อยเลยนะครับ เวลามองจากด้านหน้ามาก็จะ เห็นแค่แบบประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราก็ทำการพับลงมาได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมข้างนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ทำการวางมือถือไปได้เลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองมาวางมือถือให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ เจ้าตัวฐานตั้ง MagSafe ตัวนี้นะครับ ดีไซน์นะครับ ผมว่ามันออกแบบได้ดีเลยนะครับ ถ้ามันไม่ติดเรื่องสายไฟนิดหน่อยนะครับ แบบอาจจะดูยุ่งเหยิงตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ก็พอรับได้นะครับ คือดีไซน์มันดูมินิมอลนะฮะ แบบเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ น้ำหนักทำได้ดีนะครับ อันนี้เป็นเหล็กเลย ก็คือมันล้มยากนะครับ ถ้าใครไปซื้อยี่ห้ออื่นหรือแบบ ดีไซน์อื่นก็อาจจะแบบเบาๆหน่อยนะครับ ก็เสียวหล่นได้นะฮะ แล้วก็ก้านนี้ก็ทำได้บางพอสมควรนะครับ แบบดีไซน์สวยนะครับ เดี๋ยวผมชาร์จให้ดูดีกว่านะฮะ ก็คือมี iPhone นะครับ แล้วก็แปะลงไปอย่างนี้เลย ง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็แน่นพอสมควรนะครับเนี่ยเขย่าก็ไม่หลุดนะครับ ก็คือแน่นเลยนะครับ แล้วก็มันสามารถปรับองศาได้ด้วยนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ปรับได้สุดๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็คืออยู่ที่องศาการมองของคนเลยนะครับ ปรับได้หมดเลย แล้วก็ผมว่ามันล้มยากด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าฐานมันหนักพอสมควรนะครับ อย่างเนี้ยผมกดไปนะครับ มันก็ไม่ได้ล้มเลยนะครับ เนี่ย ถือว่าแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ดึงออกมาก็ง่ายๆนะครับ เวลาดึงก็อาจจะต้องแบบบิดจากข้างล่างมานิดนึงนะครับ เพราะว่าแม่เหล็กมันค่อนข้างแข็งนะครับ ถ้าเราดึงไปตรงๆอ่ะมันก็จะเลื่อนมาด้วย เราต้องแบบบิดนิดหน่อยนะครับ ก็จะหลุดออกมาเลยง่ายๆนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวที่ผมชอบอีกอย่างของอันนี้นะครับ คือมันสามารถบิดอย่างนี้ได้อย่างที่บอกนะครับ ทำให้มันสามารถชาร์จเป็นAirPods ของเราได้นะครับ แล้วก็วางไปเลย เห็นไหมฮะ ขึ้นไฟชาร์จเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้แต่อาจจะมีค่อนข้างมีราคานิดนึงนะครับ แต่ก็แลกมากับวัสดุที่พรีเมียมนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กหนักเลยนะครับ ผมชอบตรงนี้นะฮะ แบบไม่ล้มง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ โอเค ใครสนใจก็ลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นดีไซน์อื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะฮะ ลองไปเลือกๆกันดูนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe Channel ช่องของเรานะครับผม CIT channel สำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ บ๊ายบาย